และจริงๆอะมา คอนโดพี่ป๋อมแป๋มมาคาดหวังอย่างยิ่งว่าเราจะเจอเหรียญ10บนหลังตู้เย็นนะ
นั่นไงอยู่นู่นไม่ได้อยู่หลังตู้เย็นแล้วมันไปอยู่หลังตู้
เพราะผู้ชายเขารู้แล้วใช่ปะ อะไรเอ่ย
อันนี้ไข่แดงอันนี้ไข่แดง
โอ้มองไม่ออกเลยว่าเป็นไข่แดง
สมุดอะไร
ไหน
อันนี้นี่คืออะไรก็ไม่รู้อะ ใช่จริงๆด้วยอะคู่มือการใช้ตู้เย็นจริงด้วย
ซื้อตู้เย็นมา
จริงด้วย
ก็แช่คู่มือไว้ในนั้นเลย
ก็จะได้ไม่หายไงก็จะได้ไม่หายไง
แช่แดนสวัสดีทุกท่านครับและล้วงตู้เย็นวันนี้ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะพอเดากันออกว่าผมอยู่ที่
ห้องของใคร
นี่คือห้องของยายป๋อมแป๋มครับ วันนี้ต้องมาเยือนห้องของคุณยายป๋อมแป๋มเพราะช่วงนี้เห็นเขาลง IG แล้วก็ได้ข่าวมาว่า ชอบการทำอาหารไปเรียนอะไรนะไอ้มอกระดองเบอร์เลยนะ ไอ้เลอกระดองเบอร์มาซึ่งพอมาถึงปั๊บเราก็คาดหวังว่า ยายคงจะทำอาหารเตรียมไว้แล้วไม่พร้อมครับยังไม่ให้เข้าห้อง แล้วถ้าคนเราหิวทำยังไงทีนี้ โชคดีโชคดีผมโชคดีผมเตรียม สิ่งที่ดีมีคุณประโยชน์และมีคุณค่ามากๆมาลองท้องแบบเบาๆก่อน ฮัลโหลนี่คือ ลิเชตโยเกิร์ตจากธรรมชาติของดีที่เราควรจะพกติดตัวไว้เลยอันเนี้ยทานแล้วอยู่ท้องเลยหรือใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ต้องลดความอ้วนนิดนึงก็ต้องทานตัวนี้เลยเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยนะเขาลดปริมาณน้ำตาลลงถึง 33-44% มีวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B6
มีโปรตีน มีกรดอะมิโนโฟเลตด้วย
และมีหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็น fruit salad พรุนวุ้นมะพร้าวรสธรรมชาติและรสสตรอเบอรี่ที่ผมถืออยู่นี้นี่เป็นวุ้นมะพร้าวเห็นไหมในข้างหน้าเขาเขียนระหว่างรอคุณยายเดี๋ยวเราแกะทานก่อน รสชาติดี และที่สำคัญนะประโยชน์แน่นเกินเรื่องเกินเบอร์มากในถ้วยเดียวแคลเซียมก็สูงและยังเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายอีกด้วยกินได้ทุกวันไม่มีเบื่อและที่สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับถ้าคนท้องอืดทานตัวนี้บอกเลยปรูดปาดคือคล่องตัวช่วยย่อยดีมากๆ ตอนนี้นะครับโยเกิร์ตลิเชสถ้าใครสนใจอยากจะลองทานนะครับหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นลอสันแฟมิลี่มาร์ทจริงๆอ่ะหาซื้อได้ทั่วประเทศไทยนะตอนนี้หรือใครอยากเจาะไปเลยเข้าไป add ไลน์เลยนะครับไลน์ @ ริเชตโยเกิร์ตครับโยเกิร์ตริเชต rich ที่คุณค่า rich ที่ความอร่อยและคุณก็จะได้อร่อยเหมือนผมแบบนี้ครับ จริงๆไม่ต้องรออาหารยายนะ ลิเชตก็อยู่แล้วนะ ยาย ยาย
อะไร
เปิดประตูหน่อยดิ
อะไร
โอ้โหมาเยี่ยมโอ้โหดูแข
อ๋อสวัสดีค่ะ
กมาเยี่ยมบ้านอะไรอะไรได้ยังไง
สวัสดีค่ะ
ต้องต้อนรับดีๆสิ
เชิญเลยค่ะ
เตรงตึงตุ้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 งเต็งตังเต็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 ง
ขบวนช้างม้าออกมาเลยแขกต้องการการต้อนรับค่ะ
อันนี้ผมเข้าบ้านได้อย่างเป็นทางการหรือยัง
ได้มาเข้ามาแล้วด้วยค่ะ
เข้ามาเลยเนาะ แต่ว่ามาคอนโดยายเนี่ยไฮไลท์อ่ะมันต้องที่ลูกยายเลยนะเพราะยายลงไอจีบ่อยมากกับกระต่ายของยายอ่ะ
อะไรเหรอเรื่องอะไรอ๋อนู่นเหรอ
พาไปดูกระต่ายหน่อยสิไปดูกระต่ายก่อนสิป่ะชื่ออะไรกันบ้างน้อง
จะไปดูกระต่ายก็ได้นะ อันนี้คนนี้ชื่อคุณบัตเตอร์คุณบัตเตอร์คนสวย
บัตเตอร์
บัตเตอร์ชื่อเป็นเครื่องปรุงอาหารหมดเลย
อันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ชื่อคุณเปปเปอร์คนโต
เปปเปอร์บัตเตอร์
ซอลเหมือนจะอยู่ใต้ทีวี
ฮะ
ยายซอลเหมือนจะอยู่ใต้ทีวี
ซอด้วยเอาจริงๆทำไมถึงชอบกระต่าย
แล้วทำไมจะไม่ชอบอ่ะต้องไปเกลียดไปครึ่งเลยเขาไปทำอะไรให้อ่ะเขาไปทำอะไรถามอะไรแปลกๆเขาไปทำอะไรโกรธให้เราโกรธครึ่งเหรอจะต้องไปไม่ชอบเขานะ
ไม่บางคนก็ชอบเลี้ยงหมาบางทีก็ ไม่อยากรู้
ฮะ
พอโดนไปแก้วเดียวก็คือเป็นอย่างนี้ละเป็นอย่างนี้ละ
อย่าเรียกว่าแก้วเดียวมันยังไม่หมดจากเมื่อคืนเลยอ่ะ
กระต่ายมันมีเสน่ห์ยังไงอยากรู้เฉยๆเพราะผมเป็นคนเลี้ยงหมาไง
ก็หนึ่งเขาไม่เห่า ที่ตั้งชื่อเป็นวัตถุดิบแสดงว่าข้างทำอาหารอ๋ออะไรนะฮะ
ไอ้ที่ถามไปก่อนนั้นยังไม่ได้ตอบเลย
อะไรคำถามคืออะไรนะ
ว่าเสน่ห์ของกระต่ายคืออะไรอยากรู้เฉยๆคนเลี้ยงกระต่าย
อ๋อ เขาไม่ได้แบบเขาอยู่ของเขาเองได้แต่เวลาเขาอ้อนเขาจะน่ารักมาก
อ้อนประหนึ่งเหมือนแมวเหมือนกัน
เหมือนก็ชอบมากุ้งก้อง แบบ
นัวเนียนัวเนีย
จะมาเลีย ถ้ายังเยตุนจะชอบเลียมาเลียแขนอะไรอย่างนี้
เราต้องฝึกมันต้องให้มันเลียเนยก่อน
เราทำบ่อยเลยนะ ขอโทษนะคะ เด็กๆมึงปลาหมึกกล้วยใช่ไหมคะ
ยายจริงๆแล้วเนี่ยที่ว่าตั้งชื่อเป็นอาหารนี่คือยายบ้าคลั่งกับการทำอาหารเหรอ
อะไรจ๊ะหล่อจัง ไม่เกี่ยวเลยค่ะคือแบบแค่อย่างเยตัวนั้นเข้ามาก่อนนะมันเป็นสี เทา สีเทาก็เหมือนพริกไทยถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้อาหารที่จะทำให้ก็เลยจะหยิบหนึ่งตัวตรงนี้มาเป็นโปรตีนหลัก
กระต่ายผัดเผ็ด
แต่ตอนกูเรียนทำอาหารนะมีคลาสหนึ่งที่ต้องเรียนแล่กระต่ายทำกระต่ายเลยนะแต่ว่าแบบมันหน้าตามันไม่ได้เหมือนกระต่ายนะตอนมันมาในถาดอย่างเงี้ย
ดองเบอร์อะไร มันถูกชำแหละมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ถูกชำแหละต้องมาชำแหละเองแต่ว่ามันมาเนี่ยว่าเขาถอนขนมาแล้วมันไม่เหมือนกระต่ายมันเหมือนเด็กทารก
มันเหมือนอะไรอะ หนักเข้าไปอีก
เขานอนอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ย แล้วก็พอจับชำแหละก็ต้องจับให้เขานอนอย่างเงี้ย เพื่อจะตัดอย่างเงี้ยอุ้ยตอนนี้เหมือนกำลังจะโดนเลย
<laughs> อ่ะพาไปดูตู้เย็นหน่อย
ได้ค่ะอันนี้รายการชื่อล้วงตู้เย็นใช่ไหม
ล้วงตู้เย็น
ทำเปลี่ยนชื่อรายการเป็นเรื่องตู้เย็นให้ได้ป่ะ แบบวางของไว้ข้างบนอ่ะเป็นเตาไฟฟ้าด้วยอ่ะแล้วพอเอานี้วางปุ๊บอ่ะเตาไฟฟ้าทั้งอันอ่ะหล่นข้างหลังอ่ะตอนนี้ยังออกมาไม่ได้ค่ะตอนนี้ยังออกมาไม่ได้ค่ะ
แล้วตู้เย็นมัน
แล้วมันพอดีแบบ
อุ้ย
คือมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
จริงๆมันผิดนะยายการตั้งตู้เย็นมันต้องตั้งห่างจากผนัง15 เซนติเมตร
ข้างหลัง
ข้างๆด้วย
ก็ไม่รู้ก็มันทำไม่ได้ก็มีอยู่เท่านี้
ก็ซื้อตู้เย็นให้มันเล็กกว่านี้สิ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ก็คือว่าวัดผิดไป5 เซนเนี่ยต้องมาแกะอันนี้ออกเลย
อ๋อ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเสียก็เสียเสียก็เอาออกอ่ะจะเปิดได้ยังล่ะคะคุณ
มาถึง จะเปิดแล้วจะเปิดแล้วอ่ะช่องล่างช่องล่างก่อน
ค่ะ ค่ะอันนั้นมีอะไรวะ
วิอันนี้อะไร
อ๋ออันนี้เป็นไก่มันเป็นไก่ไว้เจ้า
นี่กี่ปีแล้วนี่
จริงๆมันแช่แข็งไว้มันก็ยังกินมันก็ยังทำได้อยู่เดือนนี้ไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลย
อ๋อช่วงนี้กินมัง
กินเนื้อคนกินเนื้อคน
โหดแท้ เฮ้ยแต่ตู้นี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไหนอ่ะ
โอ้มีอาหารสำเร็จ
อ๋อแต่ว่าอันนี้ต้องทิ้งจริง
เขาทำไมอ่ะ
เพราะว่าหมดอายุแล้วมั้ง
อย่าดูให้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะตู้เย็น
ยังไม่ถามเลยอันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ เนี่ย ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้นี่ไว้จริงๆเอาไว้ลองใต้กรงกระต่ายช่วงมันร้อนๆมากๆอะไรเงี้ย
อ๋อให้มันไอเย็นมันระเหยขึ้นอย่างเงี้ยเหรอและแต่ว่าลองใกล้กรงกระต่ายแล้วก็เอามาแช่ลงกับข้าว
ใช่ใช่ สีเจ็ดก็ล้างก่อนไหมคะคุณไม่ใช่มันคือคนไม่ใช่คนโง่คนเง่าหยิบออกมามี
ไป
ก็ล้างก่อนค่ะ
เราไม่เคยเลี้ยงกระต่ายไง
แต่มึงเลี้ยงหมาค่ะ
โทษนะเขาร้อนมากเหรอวะเขาดูหงุดหงิดค่ะ
ทำไมอ่ะ ใส่คืนให้ได้นะคะใส่คืนให้ได้นะคะ
ไอ้แล้วกู
กูเห็นท่าตั้งแต่ตอนเอาออกมาแล้วค่ะ
รายการรื้อตู้เย็น
พังตู้เย็นค่ะอะไรกัน
ตู้นี้
มันมีอันนี้ด้วยไม่ดูอันนี้หรอ
ก็ฝั่งนี้ดูไม่มี มี
อุ๊ยเอาเนี่ยหกเลย
รู้เลยเป็นคนชอบดื่ม แล้วจริงๆอะมา คอนโดพี่ป๋อมแป๋มมาคาดหวังอย่างยิ่งว่าเราจะเจอเหรียญ10บนหลังตู้เย็นนะ
นั่นไงอยู่นู่นไม่ได้อยู่หลังตู้เย็นแล้วมันไปอยู่หลังตู้
เพราะผู้ชายเขารู้แล้วใช่ปะ นางอะเก็บเหรียญ10ไว้หลังตู้เย็นแล้วตื่นเช้ามาวันนั้นนางอยากจะเอา
ซักผ้า
เหรียญไปซักผ้านางเพิ่งรู้ว่าผู้ชายขโมยเหรียญ10นาง
เพราะว่าเหรียญ10ไม่เหลือเลยสักอัน เหลือแต่เหรียญบาทกับเหรียญสลึง
ผู้ชายก็มักน้อยเนาะเอาเหรียญ10ไป
รวมๆก็ได้หลายแบบหลายร้อยเนาะ
ยายหมูยายเนี่ยที่ซื้อที่ไหนทำไมมันเขียวขนาดนี้ทิ้งไหมคิดว่า
อะไรจ๊ะ ทิ้ง
เหมือนมาเคลียร์ตู้เย็นว่ะ นี่ก็เขียวนะ
อันไหนไม่
ไก่อะ ดมรู้เลยเหรอ ดมรู้เลยเหรอ
บ่ามันเย็นดีอะเอาอัน
วิยายนี่อะไรอ่ะ
อันนั้นเป็นผลไม้เชื่อม
อ๋อนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทำขนมทั้งหมดทีนี้มาถึงชั้นบนแล้ว
ชั้นบนแต่บ้านฉันมีชั้นเดียวนะคะ
ชั้นบน ไม่ใช่หมายถึงตู้เย็นชั้นบน
อ๋อตู้เย็น
ไล่จากตรงนี้ก่อนเลย
ค่ะ
เครื่องดื่มต่างๆ
เครื่องดื่ม
อุ้ยอันนี้จากฝรั่งเศสไหม
ไม่ใช่จากชลบุรี
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นสต๊อกไก่อะไรเงี้ยเพราะจะได้ไม่ต้องไปหาโครงไก่มาต้มทั้งตัวอย่างเงี้ย กล่องอะไรจ๊ะ
นี่กล่องเหมือนกล่องยาเลยอะ
อันไหนจ๊ะ
อันเนี้ย
อ๋อยาเหน็บค่ะ
เป็นที่กี่ดวงเหรอ
ใช่จ้ะใช่จ้ะแช่ไว้กับ
แช่ยาเหน็บไว้กับน้ำมันเขา
แต่มันของยังไม่ได้ใช้กูไม่ได้เอายาเหน็บใช้แล้วมาใส่ไว้ที่จะหน่อย
อ๋อนึกว่าไปทีละครึ่งไงนึกว่าเด็ดไง
จะบ้าเหรอ
แบบเข้าไปครึ่งนึงเด็ดเก็บอย่างเงี้ย
แล้วก็ขมิบให้ขาดอย่างนี้เหรอ หมาติดเป้งเหรอ
อ่ะจากล็อกนี้สเปะสปะมากเลยนะยามาดูดิ
ทำไมอ่ะ
อะไรของเขาไม่รู้เนี่ยใช้มะนาวปลอมเหรอเรา
ช่วงมะนาวแพงน้ำมันมะนาวจริงก็มีแต่ว่า
แต่ feeling มันไม่เหมือนกันนะยาย
ถ้าเกิดว่าไม่ได้กระทำเอารสชาติมากอะหรือแค่ต้องการให้มันเปรี้ยวอย่างเช่นทำซุปหน่อไม้อย่างเงี้ย มันต้องการรสเปรี้ยวแต่เราไม่ได้ต้องการกลิ่นหอม
การความหอม อันนี้โม่อะไรไว้เนี่ย
อ๋ออันนี้คือทำ ครีมเมื่อวานทำเป็นเขาเรียกแครมชองตียี
วิปครีม แครมซองตียี
ชองตีเย
กลิ่นมันต้องเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ
จริงทำไมอ่ะไม่มีกลิ่นทำไมอ่ะ
มัน ปกติอ่ะคนเราตีสิ่งนี้ไว้ใช่ป่ะมันต้องแรปตอนแรกรสชาติสัมผัสมาอร่อยมากเลยนะ
หันไปได้กลิ่นอะไร
แต่มันมีได้กลิ่นอะไรไม่รู้เหมือนกลิ่นตู้เย็นอ่ะ
<laughs>
สมุดอะไร
อันนี้นี่คืออะไรก็ไม่รู้อะ
ไหน
ใช่จริงๆด้วยอะคู่มือการใช้ตู้เย็นจริงด้วย
ซื้อตู้เย็นมา
จริงด้วย
ก็แช่คู่มือไว้ในนั้นเลย
ก็จะได้ไม่หายไง อ้าวคู่มือทีวีหรือคอมพิวเตอร์มันก็ควรจะต้องอยู่กับ
คู่กับสิ่งนั้น
ใช่เขาก็แปะเอาไว้ถูกไหม
ก็หลังตู้เย็นก็ได้ไง
ใช่เดี๋ยวมันก็หล่นไปอีกก็ไว้ใน
ถึงว่าไอ้แคนตีเยนี่แม่งมีกลิ่นน้ำหมึกด้วย นี่เขินเอาไว้ที่เดิม <laughs> แก้เขินไปก่อนเดี๋ยวพอเรากลับปุ๊บแล้วเอาออกอะ
ไม่เอาออก
แล้วมีอะไรอีกข้างบนก็คืออันนี้กินไม่หมดกี่ชาติปี
อันนี้บูดแล้วอะคืออะไรวะอันนี้อะไรวะบูดแล้วด้วยอะ
อันนี้อะไร โอ้โห ยาย
อ๋อเป็นชีสเป็นชีสอันนี้เป็นชีสแต่ต้องทิ้งแล้ว
ให้กล้องดูหน่อยไหม
ไม่ได้ไม่ได้
พูดเลยเห็ดขึ้น อะไรเอ่ย
อันนี้ไข่แดงอันนี้ไข่แดง
โอ้มองไม่ออกเลยว่าเป็นไข่แดง
แยกไข่แล้วมันเหลือก็เลยใส่ไว้แต่ว่าจริงๆอันเนี้ย มันไม่ได้เน่านะหรือมันเอาไปใช้อย่างอื่นได้อะไรเงี้ยเช่นเอาไปดองหรือเอาไปผัดกับหมูหมูผัดไข่แดงหมูผัดไข่แดงเค็มอะไรเงี้ย
ถ้าทำอะไรอ่ะ นี่คือว่ายังใช้ได้
ใช้ได้
ไม่
ไม่ทิ้งทำไมอ่ะก็มาบอกแล้วว่ามันใช้ได้
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้น
มันนานแล้วนะ งั้นมันก็เห็ดขึ้น
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ก็ต้องทิ้งก็ถูกต้อง
หนักที่สุดเท่าที่เคยมาแล้วอะไรวะเนี่ย
อันนี้คือ clarified butter แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ปิดฝาเหมือนกัน
ซึ่งอันเนี้ยควรทิ้งแล้ว
มันยังใช้ได้อยู่แต่มันจะสกปรกหน่อยหนึ่งแต่มันจะสกปรกหน่อยหนึ่งแต่มันยังใช้ได้อยู่
เดี๋ยวนะ
อันนี้ยาของกระต่ายสองอันนี้เป็นของกระต่าย
อ๋อก็คือของกระต่ายของคนแช่รวมไปตรงนี้เลย
อ้าวต้องมีตู้เย็นให้กระต่ายแยกด้วยเหรอกูมียาเขาสองขวดนะกูต้องซื้อตู้เย็นให้เขาเลยเหรอกูก็รักลูกกูก็ไม่ได้เถียงแต่กูแบบกูมียาอยู่สองขวดเล็กๆเนี่ยกูถึงก็ต้องไปซื้อตู้เย็นสำหรับยาขวดย่อมๆสองขวดอย่างนี้เหรอคะ
อ่ะ อ่ะขอโทษอันนี้ขอโทษอันนี้ผิดอันนี้ผิดแหละนี่ผิดแล้วอ่ะชั้นนี้ยังไม่มีอะไรแต่ว่าชั้นนี้
คุณคะ เหมือนจะมีของเน่าอยู่
อุ๊ยนี่ดูส้มน้ำข้าวดิดู
อุ้ยจริงด้วยดูสิอุ้ยอุบาทอุบาทอุบาทจังเลยอะ
นำเข้าขยะไปเลยค่ะอุ๊ยอันนี้สายพันธุ์อะไรครับเนี่ยบรอกโคลีสีเหลือง
บรอกโคลีสีเหลืองไง
อุ๊ยนั่นตู้เย็นอีกตู้เหรอ เอาถามจริงถ้าผู้ชายมาบ้านเขามาเปิดตู้เย็นเขาเหมือนจะหาไข่เจียวสักฟองนึงเขาเปิดมาพึบเราเขินไหมตู้เย็นเราเป็นอย่างนี้
ไม่เขิน
จริงเหรอ
เขินทำไมอ่ะไม่ชอบก็ไม่ต้องแดกก็ไม่ต้องแดกแล้วจบซะในเอง
เอาตรงนะจริงๆนะเว้ยเราอ่ะควรให้แกทำอาหารก่อนแล้วค่อยมาเปิดตู้เย็น
อุ้ย ทำไมเหรอ ได้สิ
เพราะตอนนี้พอเปิดตู้เย็นปั๊บ
ไม่อยากแดกแล้ว
ไม่กล้าแดกนะไม่กล้าแดกนะเอาถามก่อนวันนี้ที่จะทำให้กินอ่ะเมนูอะไร
แดกแล้ว ว่า วันนี้จะทำเป็นพาสต้าครีมเห็ดนี่จะทำเส้นพาสต้าสดเลยด้วย
หรอจริงเหรอเอาจริงยายเคยทำกับข้าวให้บรรดาผู้ชายที่มาเยี่ยมเยียนกินไหม
ใช่จริง เคยทำไมอ่ะ
เมนูอะไรอ่ะ
เอาจริงปะเด็ดจริตอะเคยทำแลมนาวาแรง
คืออย่างผู้ชายมาคนอื่นมาก็คือทำเมนูแบบไอ้แลมหรือแมลงแต่ของผมมาได้แค่พาสต้า
นาวาแรงเลยอย่างนี้อ่ะ ไม่อ่ะก็ถ้าพูดก็พูดนะเธอมีความสำคัญอะไรกับฉันหรอ
ก็แบบมาถ่ายรายการไงเรื่องในโอกาสพิเศษเนี่ยแบบพี่ฉอดก็ว่า
อ่ะพี่ฉอดมาจะทำให้อย่างดี
เอา แต่ก็นี่ก็คือรายการของเขาไง
แต่พี่ฉอดไม่ได้มาคนกินคือมึงจริงๆถ้าเปลี่ยนพิธีกรอ่ะก็เดอะสตาร์เขาก็มีตั้งเป็นร้อยเป็นพันคนเนาะ
มันไม่เก่งเท่านี้ไง
อ่ะคิดดูสิเดอะสตาร์นะบางคนนะเขาได้ไปเตะฟุตบอลลีกแชมเปี้ยนใหญ่โตดูซิมึงอ่ะต้องมาลงเอยด้วยกันมาขอให้กระเทยทำกับข้าวแดกขอให้กระเทยทำกับข้าวแดกเนี่ยถามหน่อยตรงไหนมันเก่ง ฮะ
วันหลังสกรีนหน่อยนะ ไปเจอแค่อะไรเงี้ยแย่เหมือนกันนะบางทีอะ
เสิร์ฟสองคนนะทีมงานไม่ต้องกินหรอกเนาะมากันเยอะ
งกเหมือนกันนะจริงๆ
อุ๊ย ค่อนข้างเป็นแป้งที่ดูใช้ได้อยู่นะอันนี้
ใช่ไหมล่ะ อันนี้คือ
กะเลยใช่จริงๆมันควรไปทำบนเขียงด้วยแต่มีดนี่มันพังไปแล้ว
อย่างนี้เลย แต่เขาเป็นคนกะแม่นนะเส้นเท่ากันเลยนะ ยายมีสเปคไหมจริง
มี
เป็นแบบไหน
เป็นคนไม่ลักขโมยเป็นคนไม่ลักขโมย
เราอย่าเอาปมเรามาพูด
เราจะมาทำในส่วนข
ของ
องซอสแล้วนะ
กันสักนิดนึงเดี๋ยวชิมซอสไม่รู้เรื่องต้องเปิดต่อมสักหน่อยนึง หอมพริกเลยว่ะ
เห็นปะ
ยาย อร่อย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 
ได้เนี่ยตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วเอาเส้นลง เธอโยนไปเลยจ้ะ ไปจะได้แดกแล้วค่ะ
เอาจริงป่ะเส้นสดไม่ใช่ใครก็ทำได้นะเรื่องจริงยายทำให้เพื่อนเพื่อนกินบ้างไหมปกติอะ
ทำวันก่อนกระเทยก็คือมากินข้าวไม่ได้เจอกันนานแล้วสงกรานต์อะไรเงี้ยก็เอามาสิเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ดัดจริตจะทำอันนี้จะทำเป็นเสิร์ฟเป็นคอร์สคอร์สคอร์สอย่างเงี้ย
แล้วคนเดียว
ทำกูทำเสร็จอ่ะกูต้องไปหาหมอกายภาพอ่ะเพราะว่ามายืนอย่างเงี้ย เดินไม่ได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์อ่ะต้องยกอย่างเงี้ย
โอ้ เอางี้ยายตอนนี้มีอรรถรส
อร่อยมากเอทารส
ฝากหน่อยร้านอรรถรสเราอยู่ตรงไหน
อรรถรสอยู่สุขุมวิท39นะคะ
ตอนเขา
ฝากล้วงตู้เย็นด้วยเยตั้มเขาจะไปบุกคอนโด
บุก หลวงคอนโดบ้านใครต่อใครรอดูแล้วแต่
ใช่
EP นี้สนุกมาก
ได้
ขอบคุณยายมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่เปิดบ้านเปิดตู้เย็นเปิดบ้านร้อนๆให้เราได้เข้ามา
เออมันร้อนขนาดนั้นวะ
พูดคุยวันนี้ เอาจริงนะปล่อยนางไปซ่อมแอร์ที่สุด
อ๋ออะไรนะนี่ยังไม่ได้ปิดรายการเหรอขอโทษค่ะ
ยังนี่ไงกำลังจะปิดเนี่ย
อ้าวขอโทษขอโทษครับแล้วยาสีฟันที่คุณ
ก็ขอบคุณยายอะไรครับเนี่ย ขอบคุณยายมากๆจริงๆที่เปิดบ้านให้เราเข้ามาเอาจริงๆนะผมก็คาดไม่ถึงกันว่ายายแกจะเป็นคนทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้แล้วว่าแบบแกก็อยู่คอนโดใหญ่โตแล้วก็อยู่คนเดียวใครที่อยากมาอยู่ร่วมกับยายก็เข้ามาได้นะแต่อย่าขโมยเหรียญ10แกเท่านั้นเอง
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ เออ
นะเนี่ยเห็นไหมนะ สนุกไปวันๆแต่จริงๆเก่งอารมณ์ดี
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร
ทำอาหารอร่อย โอเค EP หน้า
เอาเท่าไร
จะกลับสู่โหมดคนปกติแล้ว EP หน้าติดตามให้ดีนะครับเข้าไปกดเพจของเรา
แต่ละ
YouTube Facebook นะ Change 2561 แล้วก็ Power Changer กันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับเอาหนึ่งบทเพลงมา
เดี๋ยวเหมือนจะเพี้ยนอยู่เลยอ่ะแต่ว่าฉัน
กีตาร์เหรอเพี้ยนอะ
กูนี่แหละ